ใจครับว่าทุกคน พวกคุณจะหาทางออกกับอ่าอีดำผมเข้าใจ วันนี้ผมเลยตั้งคำถามไปถึงท่านนายอำเภอว่าทำไมไม่หาทางออกตั้งแต่ตอนที่พ่อพระเอกโดน แบบนี้สองมาตรฐานไหมครับ ผมตั้งคำถามเฉยๆ ไปถึงนายอำเภอแห่งหนึ่งณดาวอังคาร นะครับ ทำไมทีพ่อพระเอกโดนนะครับไม่มีใครทุกข์ร้อนไม่มีใครที่จะต้องหาทางออกไม่มีใครแก้ไขโดนทั้งหลังคาโดนทั้งเสาไฟฟ้าโดนทั้งบ่อบาดาลไม่เห็นมีใครหาทางออกให้กับพ่อพระเอกบ้างครับ ช่วงนั้นในขาหมูอยู่ในเหตุการณ์ขาหมูพยายามติดต่อหลายหน่วยงานแต่หลายหน่วยงานไม่เคยเข้ามาหาทางออกให้กับ พ่อพระเอกและก็พวกผมเลย แต่วันนี้สิ่งที่ดำโดนและทำพฤติกรรมยำยำระยำตำบอลให้กับเจ้าที่แต่พวกคุณกลับไปช่วยเหลือคนผิด กำลังจะหาทางออกให้กับผู้หญิงคนหนึ่งที่ทำระยำตำบอลไว้กับบาดาล และทำระยำตำบอลไว้กับป่าไม้พวกคุณหาทางออกให้แบบนี้พวกคุณลำเอียงหรือเปล่าไม่เป็นไรพรุ่งนี้ผมจะไปเอาคำตอบกับนายอำเภอ ตอนแรกผมว่าจะกลับพรุ่งนี้เช้ายัง ยัง ยังไม่กลับครับ ผมจะเข้าไปหาคำตอบว่าทำไมสิ่งตอนนั้นที่พ่อพระเอกโดนนะครับในปีหกสิบหก ทำไมพวกคุณไม่หาทางออกให้เขาบ้าง นะครับ ผมตั้งคำถามถูกไหมจรี ผมพูดถูกไหมครับ วันนั้นผมพยายามเรียกร้องหลายๆหน่วยงานว่าให้เข้ามาหาทางออก หาข้อยุติ แต่พวกคุณไม่เข้ามากันเลย ถามว่าพวกเราทำไหมเหมือนอีดำทำทุกวันนี้ทำ ไปที่อำเภอก็ไป แต่พวกคุณไม่ลงมาหาทางออกให้กับพ่อพระเอกเหมือนสิ่งที่อีดำได้ตอนนี้เลยคืออะไรครับ แบบนี้ผมตั้งคำถามในฐานะประชาชนนี่คือ สองมาตรฐานใช่หรือไม่ ผมถามนะครับว่าใช่หรือไม่ พี่สุภาพสวัสดีครับ และผมฝากถึงชาวบ้านทุกคนนะครับ วันนี้นะครับอีดำนะครับหรืออีแจ๊นะครับได้เอานายอำเภอนะครับมาอ้างครับ ได้เอานายอำเภอมาอ้างนะครับฟังให้ดีๆนะครับถ้าชาวบ้านดูไลฟ์สดนี้อยู่ อีดำเอานายอำเภอมาอ้างเพื่อที่จะให้ชาวบ้านไปอำเภอไปหาทางออกถ้าชาวบ้านไปอำเภอทางออกของนายอำเภอคือทุกคนต้องเข้าสู่ขบวนการ ทุกคนต้องเข้าสู่ระบบ อ่ะในเมื่อทุกคนเข้าสู่ระบบทุกคนต้องเสียค่าปรับ เสียค่าปรับกี่หลังครับสิบหลังหลังละห้าพัน ก็ห้าหมื่นหลังละหมื่นก็หนึ่งแสน พวกคุณจะต้องเสียค่าปรับกันก่อนใครอยากเข้าร่วมโครงการไหมครับ ไปเชิญครับเชิญ เชิญนะครับไปเลยครับแต่ถ้าจะร้องเรียนชาวบ้าน แต่ถ้าจะร้องเรียนชาวบ้านก็ต้องมีหนังสือมาบ้านนู้นตรงนั้นบ้านนี้ตรงนี้ เหมือนที่พลเมืองดีแคะโครงทำในฐานอย่างนี้ถูกต้องไหมครับ ชาวบ้านคนไหนจะเข้าร่วมโครงการกับอีดำเชิญครับไปเลยครับไปอำเภอ แล้วก็เตรียมตังไปห้าพันถึงหนึ่งหมื่นไปครับไปลงทะเบียนนะครับเสียค่าปรับกัน แล้วก็หาทางออกกันโอเคครับแทนที่คุณอยู่บ้านเฉยๆไม่ต้องเสียเงิน ให้เขาลงมาเอง ถูกต้องไหมครับไม่ต้องคูรีคุณจรไปถึงอำเภอให้เขาลงมาที่หมู่บ้านเราสิ ถ้าจะหาทางออกให้เขาลงมาสิ หาทางออกชาวบ้านยังไงไม่ใช่คูรีคุณจรเรียกร้องให้ชาวบ้านไปอำเภอไปทำไม ไปอำเภอต้องเสียตังค์ห้าพันถึงหนึ่งหมื่นบาทถูกต้องไหม เพราะคุณต้องเสียเงินให้กับกรมทรัพย์ เพราะคุณขุดเจาะบาดาลโดยที่พวกคุณไม่รับอนุญาตกันชาวบ้านคนไหนขุดเจาะก็ต้องเสียเงิน อีดำก็ต้องเสียเงินแล้วผมพูดถูกต้องไหมครับวันนี้คือคือการขุดบ่อล่อปลา ชาวบ้านฟังนะครับชาวบ้านคือโดนขุดบ่อล่อปลาอย่าไปฟังครับตราบใดไม่มีเสียงในอำเภอตราบใดไม่มีใบราชการจากอำเภอมาหาผู้ใหญ่บ้านอย่าไปฟัง น้ำลาย เข้าใจไหมครับ ถ้าจะเข้าสู่กระบวนการต้องให้นายอำเภอทำหนังสือมาหาผู้ใหญ่บ้าน ให้ผู้ใหญ่บ้านเรียกประชุมแล้วนายอำเภอจะลงมาหรือยังไงหรือกรมทรัพย์จะลงมาหรือว่ายังไงก็เตรียมตังคนละห้าพัน คนละห้าพันคนละหมื่นเสียค่าปรับเออ หรือตามขนาด ก็แล้วแต่ แล้วต้องถูกดำเนินคดีทางอาญาอีกอ้าวเชิญลงทะเบียนมากันเยอะๆมากันเยอะๆมากันเยอะๆแม่แม่สามร้อยคนกดไลค์ผมด้วยนะครับ พี่ฤทธิ์สวัสดีครับพี่สมพรสวัสดีครับพี่จันดีพี่วาริรัตน์สวัสดีครับ สวัสดีสวัสดีพี่สุรรัตน์ครับแม่จำลองด้วยนะครับสวัสดีทุกคนนะจะรีทักทาย เอฟ ซี นะเดี๋ยวพี่จะเข้าเรื่องเลยพี่นุชสวัสดีครับ <coughs> อ่ะผมถามนี่คือคำถามข้อที่หนึ่งนะครับถึงนายอำเภอที่ไหนไม่รู้นะผมไม่ทราบ นะครับถึงนายอำเภอไหนผมไม่ทราบ ถูกต้องไหมครับ ฝากไว้คิดด้วย ชาวบ้านคนไหนจะเดินเรียงหน้ากระดานไปลงชื่อที่อำเภอเตรียมเงินไปห้าพันถึงหนึ่งบาทอย่าอย่าไปตกหลุมบ่อของมันหลุมพรางของมันเด็ดขาดเพราะคุณ นะครับจะต้องเสียเงินแล้วก็เข้าสู่กระบวนการและก็จะมีคดีอาญานะครับติดตัว นะครับเพราะเจ้าที่คนไหนละเว้นก็หนึ่งห้าเจ็ดอีกต้องปฏิบัติเท่าเทียมกันเหมือนที่พ่อพระเอกโดนจริงหรือไม่ใช่หรือไม่ ผมถามข้างตั้งคำถาม ทำไมอีดำยกชาวบ้านขึ้นมาเป็นตัวประกันเพราะตัวเองมีคดีป่าไม้รอลงอาญาสองปีใช่หรือไม่ ขอบคุณมากครับดูโฆษณาให้ มึงมีคดีอาญาป่าไม้สองปี มึงเลยดิ้นเนี่ยครับสองวันมาให้พวกกูตรวจสอบในฐานเรื่องนี้ ไม่ให้เจ้าที่ตรวจสอบเพราะอะไรครับ ตรวจสอบมีความผิดที่ตรงนี้เป็นที่ของป่าสงวน แต่ใต้พื้นดินเป็นการดูแลของกรมทรัพย์บาดาล ถูกต้องไหมครับ ข้างล่างใต้พื้นบาดาลเป็นใต้ดินนั่นคือเป็นเจ้าที่กรมทรัพย์เป็นคนดูแลแต่บนพื้นดิน ที่มึงตั้งบ้านอยู่ตรงนั้นเป็นที่ของป่าสงวนเพราะฉะนั้นนี่คือสิ่งที่มันกลัวกลัวจะติดคุกเพราะมึงมีรอยงอาญาสองปีแล้วมึงยังทำผิดในที่ป่าสงวนอีกจริงหรือไม่ใช่หรือไม่ คิดกันสิ ทำไมแม่งถึงไม่ให้ตัวถึงลั้นถึงลั้นทุทุรังถึงเถียงคอเป็นเอ็น เพราะอะไร เพราะการทำผิดซ้ำซ้ำซากกันที่ป่าสงวน ศาลไคฟงมีคำสั่งว่าอะไรให้รอลงอาญาสองปีเข้าใจกันหรือยังทำไมถึงบอกว่าคุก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  กลัวเหลือเกินไม่เป็นไร แต่เดินเรื่องจะตามเรื่องถึงที่สุด ผมพูดถูกไหมแล้วรอบหน้าป่าไม้ลงด้วย จะตาม จะเอาผิดต้อง ผมจะเอาให้เรื่องนี้เป็นคดีให้ได้ มันต้องเป็นคดีสิ ถูกต้องไหม ฟังให้ดีๆนะครับ ผมเนี่ยนะครับมีคลิปเสียง ได้มีการสนทนาระหว่าง ไอ้คนขุด บริษัทขุด เจ้าที่ขุด นะครับและมีชื่อจริง นามสกุลจริงหมดแล้ว นะครับ นะครับทุกท่าน เรามีคลิปเสียงเรามีหลักฐานหมด ถึงเจ้าของเจาะหรือมีทั้งเบอร์โทรหมด คนที่เจาะบ่อนี้อยู่กุชินารายณ์ มีเบอร์โทรทุกอย่างคุยกันหมดแล้ว ผมไม่ยอมแพ้หรอกครับทุกท่านผมไปสุดแน่นอน ในคลิปของช่องใหม่ชลวันที่มีคลิปที่มีการขุดเจาะนะครับนั่นนะครับได้มีการสนทนาแล้วก็ได้เก็บหลักฐานทุกอย่าง นะ อืม มันจะไปยังไงนะครับทุกท่าน เข้าใจไหมครับนี่ผมถึงถามว่ามันถึงกลัวไงครับ นางถึงกลัวพวกผมมีอะไรเด็ดกว่านี้แต่พวกผมไม่อยากผมไม่พูด ถูกต้องไหมครับผมไม่พูดผมมีอะไรเด็ดมากกว่านี้อีก หลักฐานเด็ดกว่านี้ นะครับ วันนี้นะครับผมตั้งคำถามไปถึงนายอำเภอ ที่ที่อีดำอ้างว่านะครับ แต่คุณได้โทรมาหามันเนี่ยพรุ่งนี้ผมจะไปคำตอบผมจะนำคลิปของดำไปหาคุณ แล้วผมก็จะเอาคำตอบ ว่าสิ่งที่ดำพูดจริงไหมจะหาทางออกยังไงทางออกเป็นยังไง ผมอยากรู้ว่าทางออกคือยังไงทางออกเป็นไงต่อผมอยากรู้ผมอยากรู้ คุณจะหาทางออกยังไงให้กับชาวบ้านครับ ผมในฐานะประชาชนครับ ถูกไหมครับทำไมทางออกไม่หาแต่พ่อพระเอกโดนนะครับผมตั้งคำถาม ในปีหกหกเนี่ยพ่อพระเอกโดนเนี่ยทำไมไม่หาทางออกครับ ในปีหกห้าปีหกหกเนี่ย พี่หนึ่งสวัสดีครับทักทาย เอฟ ซี ครับพี่หนึ่งช่วยดูคอมเมนต์ด้วยครับยกเลิกคอมเมนต์เลยครับถ้าคอมเมนต์ไหนไม่ดีต้องระวังกันด้วยนะ